Expedition
มา
Begin นะแต่ว่าหา
โอ้โห
พี่มะเร็งเรื่องมะเร็งพี่จะได้ตายไว
เล่นยังไงอะมาเลงอะเล่นไหม
<laughs> มะเร็งมันต้องมะเร็งต้องมีเอ็กซ์ไซส์
ๆมะเร็งมันคือทำสตันอะ ผมว่า
อะไรง่ายสุดเนี่ยไอเนี่ยง่ายสุด
ไอ้นี่เออนะ
มันง่ายสุดแต่ late game ไม่ดีเลยนะ
ง่ายแต่ ใช่ซึ่ง extraction ส่วนใหญ่เป็นเลทไงเลท
เอาไง
เอา
ไปเลยปะมะเร็งอะ
เอาเอาไอโอเนียดีกว่า
โชว์ความมะเร็งในตัวคุณนะเฮ้ย
เออเข้ากับ
เฮ้ย
แต่มันคู่กับอันนี้มันไม่ถูกต้อง
มะเร็ง
ไม่คุ้ม
นะเขาบอกเขาบอก <laughs> เด็กยาโอครับเราจะรุดดึงยาโอขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อะไรกันครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรนะปื้ม
เข้ากับน็อกซัดนะเพราะมันมันมันกลายเป็นแบบแบบว่าเร่งทำ
ใช่พี่ก็ว่ามันเข้ากับน็อกแซด
damage ทั้งคู่เลย
ไม่แต่วาระแต่เนื่องจากมันเป็นวาระไง
อืม
ไม่วลาดเราไม่ต้องสน
วาระจิต
delete ทิ้งไปเลยเอาแบบให้ศัตรูเกรงกลัวเราพอ
คือน็อกซัดพี่ไม่ไม่เซียนเพราะพี่ไม่เคยเล่นเลยเว้ยตอนนี้หลักๆที่พี่เล่นจะมีไอโอเนีย
เออถ้าถ้าถ้า
ชาโดว์แล้วก็พิวทเวอร์สามเมืองเนี้ยพี่จะเซียนนอกนั้นพี่ไม่ไม่รู้เรื่อง
แต่ อ่า น้อยเราแค่อยากให้มันได้บัตรเยอะ
อืม
ทำไมผมเล่นคนเดียวมันไม่ได้แบบเหมือนพี่ไอวะทำไมเล่นกับพี่ไอนี่แบบ
พี่ เอาไปให้หมดเลยไปสามใบสุดท้าย
เออเอาไปให้
เอาไปให้หมดคืออะไรเอาออกนะ
ยกเว้น ไม่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่ไอ้เดี๋ยวนะไล่สามใบสุดท้ายผมไม่เห็นพี่ด้วยเหรอ
ไอ้ปื้ม
โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเพิ่ม
ไอ้นายนานาไม่ดี ไอ้ควายกูลงอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไอ้ ลงได้ลงได้
ลงไปทำอะไรสตันอะไรก็ไม่มี
พี่ quick attack เลยนะ
ลงไปก่อนลงไปก่อน
damage ตั้งหนึ่งตั้งหนึ่งอ่ะถ้าเขาเลื่อนหนึ่งก็โอเคอ้าวแคนบล็อกอ่ะตีก่อนเอามา
อืม
กด report กด report เพื่อนด้วยฮะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สามใบเมื่อกี้กูว่าจะเก็บไว้สักใบหนึ่งให้กูเอาออกแล้วอะไรเนี่ยไล่หกไล่ห้าไล่ห้ามาเนี่ยโอ้ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ทุกอย่างมันเป๊ะ โอ้ย
ขับอะไรวะ
ไอ้ปืน
ไอ้ปื้มมันตีกูแล้ว
ไม่แค่เอา พี่ติดแต่มันไม่พี่ไม่ตาย
ดูดิ
ถ้าพี่
ปื้มมันหลอกผมไปฆ่าโอ้โห
เออโอ้
บวกหนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวนะมึงใช้หนึ่งหนึ่งกับ
report
กับโทสกับแซปปิ้งทอนเนี่ยนะ คือเขากาดจบเกมในสี่ห้า turn แน่นอนอะโอ้โหมือแม่งขึ้นซะด้วยมือแม่งขึ้นซะด้วย
เอา ส่วนมือเราก็ขึ้นขึ้นเกิน
ขึ้นเกิน ขึ้นหน้า
เราตีเราตีได้ไหมเนี่ยตีไม่ได้ดิ
ห้าเกือบทุกใบเลย
ตีไม่ได้ดิตีทำไมอ่ะ
unit น้อยกว่า
แป๊ะ
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอให้เขาใช้มานาให้หมดไหม
ยาสุโอมาแล้วยาสุโอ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 เย่เย่
โอ้ มาใน turn ที่ดีมากเลยเฮ้ยมานาเขาเหลือสามคุณแก๊ปแก๊ปเขาใช้เฮ้ย
โอ้มันฆ่าเพื่อนมัน หมดหน้าตักอะไร
ห้า
union unit
อย่างเงี้ย
พันว่า
ฆ่าเลยฆ่าเลย unit เขาไม่ตาย
อะไร
Fear Beyond Dead
เดี๋ยว
ผมพยายามคิดอยู่เขามีการอะไรฆ่าได้ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่แค่
เพราะว่า minion เขาก็ไม่ตาย
แก๊ปแก๊ปใช้เท่าไหร่แก๊ปใช้สี่
มีแค่บัฟอย่างเดียว แกใช้ห้า
ห้า
เออแก๊ปใช้ห้า Mystic Shot ไงใช้สาม
พี่เออ
ไม่ใช่ชอบไปของไอ้ของพิโนเวอร์
มันมันผิดโทเวอร์ อะไรนะเดมาเซียไม่มีอะไรหรอก
โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะ
ฮะเขาฆ่าเหรอ
unit อ๋อไอ้ไอ้แซปลิง
อ๋อเมื่อ unit ตายไอ้
แล้วเขาฆ่าไป
แซปลิง
ควายเอ
แล้ว
้
เออพี่ไอ้กดอันที่ไหน
ภาพเดิมกลับมาแล้วตอนนี้กูแพ้
กด
พยายามคิดอยู่ไงว่ามันมีอะไรแก้และไอ้ก็ลืมไปว่ามันฆ่าเพื่อน
ภาพจำกลับมาแล้
พี่ไอ
ว
พี่ไอแค่เห็นปุ่มเห็นปุ่มฟันเฟืองไหม
อะไรนะ
เห็นปุ่มฟันเฟืองไหมฟันเฟืองฟันเฟือง
อืมผมยังเชื่อใน Destiny Draw ผมอยู่แล้วถ้าไปแม่มาลงเออก็นึกว่าจะไม่ลง
เห็น เห็นปุ่มฟันเฟืองไหมเ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ตายเลย
โอ้ยแปลงร่างแล้วก็กูก็ตายพอดีใช่ไหม
เดซินี่ดอก ดอกกระจายเลย
เออห้า damage โอ้ย
โอ้ยลืมไปเลยว่า
ไปอย่างไว ไปอย่างไว เขาบอกเดจาวูแม่งโคตรเดจาวูเลย
รอบนึงนะ
ครั้งที่แล้วยังดีกว่า มานาแค่หนึ่งก็ใช้ดีนายได้ ครั้งนี้แม่งเหลือสอง
เอ้ยนี่เปลี่ยนเป็นดาเลียสดีกว่าปะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นเวลานี้ดีกว่าดีกว่าเยอะเลย
เอาดาเลียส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 
ของดีจิตจัด
เป็นเวลานี้เถอะขอร้อง
ดาเลียสดีกว่า เออดูพี่ไอเล่นสนุกกว่าเล่นเองแม่ง
one turn kill ยี่แม่ง one turn kill เลยฮะเอ้ย
เฮ้ยวายเฮ้ยดาเลีย
อาเวนวาย
โอ้โห
อันเนี้ยเปลี่ยนให้หมดยกเว้นยา
แคปภาพส่งอาจารย์เลยครับแคปภาพส่งอาจารย์เลย
โอ้โหแล้วเชนคำนับด้วยมึงการ
แคปภาพส่งอาจารย์เลยครับ
<laughs> ทุกคนครับไหนบอกโจยากไง
แล้วกูต้องเก็บใบไหมเนี่ยถามจริงต้องเก็บใบไหม
ไหนบอกโจยากไง
เออเก็บไว้ทำไม
แม่งเอ้ย
เก็บไว้สักสองตัว
เก็บไว้ใบเดียว
พี่จะเก็บไว้ก็ได้นะ
ไม่เอาเก็บไว้ใบหนึ่ง
เพราะว่า
อย่างน้อยก็ดีไง
เอออันนั้น
เช่น
อุ้ยของดีหมดเลย
<sighs> โอ้โห
เมื่อกี้แคปภาพส่งอาจารย์เลยนะทุกคน <laughs> เกินไป <laughs> อย่าโอมีกี่ใบกูมีเท่านั้นใบเอาเดี๋ยว
มีห้าใบไม่มีห้าใบ
<laughs> เปิดไพ่มาเหมือนประชดอะอะไรกันครับเนี่ย
โจอีกใบขึ้นมาเป็นยาสุโอะ
กลัวไม่ได้เล่น
Empire.
มีภาษา
โอ้ย
Stun enemy and suffer is
แล้วก็ ก็คือเอาโยงกับเขาเด็กไง
อ๋อ
อืมสับสับยาสุโอะเขาเป็นเด็ก
มันก็ตกไป
ลองเชิงไหมลองเชิงเผื่อมีตัวอะไรที่โหดกว่านี้
ๆเอาอะไรดี เชิญรุดอ่า
ไม่อ่ะอีลูซิมันก็กันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อ๋อเหรอโทษทีแล้วเราจะลงอะไรตาหน้าอ๋อลงลุงเหรอ
เออลงลงดิ
ลงลงแล้วก็เทิร์นมันตีแล้วก็ลงแมง
ลงมามุมไปตันอีกที
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังแมว โอ้ my god เอาพลังของหลานไปนะลุงเอ้ยเอาของพลังของลุงไปนะหลาน
พวก
เอ้ย
หนกส้นติงอะไรเยอะแยะเนี่ย
เวนไอซัมมอนอ๋อถ้าเกิดมีน็อกซัดก็จะบวกสอง
<laughs> ตันดิรออะไร
ตันไข่ตันห้าเดี๋ยว
เออตันห้าดิ
แต่ห้าเราเอายูซีฆ่าได้นะไอเนี่ยเราฆ่าไม่ได้
อืม สองสามมันอะไรประโยชน์ดิ
เขากดเขากดติ๊กเกอร์ใหญ่เลย
สองสามไหมล่ะเอ้ยเราจะตันห้าสองไหมแล้วถ้ายาสุโอะลงก็ตันมัน
เอ้ยตันสองสามได้นะเอาเอาแมงมุมฆ่าไอ้นี่แล้วเอาสองสองฆ่าไอ้นี่
เออเร็ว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 เวลาเวลา
เอา
Strike at their foundations.
ไอ้สัสเอ้ยมัวแต่คุยกดยอมดิ
ยัง
พี่กดยอมพี่พี่พี่แพ้เลย
เอาสองสองไปกันห้าสองแล้วก็สองไปกันนั่น เออ เออ นั่นแหละ
ไอ้ปื้มนี่ไม่ต้องแล้วสตันฟรีเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
โอเวอร์เฮมตีกูตัวแตกกันนะ
มีคอไปคือมีคอขึ้นไปที่อ่ะเหมือนไส้
กูไม่ให้เล่นขึ้นไปขึ้นมือไปซะ
มันร้องไห้แน่
นะมากดคิดนานจังเพราะมันหลายคนไงคุยเถียงกันไปมาเถียงกันมา
เถียงกันไปเถียงกันมากดผ่านไป
งั้นตันนี่ไปก่อน
แหม
ตันนี่เดี๋ยวค่ามีคาถาทิ้ง
โอ้วายโอ้วาย
Why you do do
คุ้มหรือไม่คุ้ม
เฮ้ย ใครทำเสียงอะไรห
ผมบังูคับให้ให้วายเลื่อนรถ
เหย่ แล้วมันก็เอ้าแทนที่มันจะเอาเมกะสาลงมากันด้วยนะมันจะได้ไม่โดน damage อ๋อไม่ได้
ยูซี
เป็นยูซีฟกันไม่ได้มันน่าจะดึงดึงไปต่อยแล้วก็เอานี่ลงแล้วก็บัฟไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
เออเออ
ทำ damage แค่สอง
เฮ้ยการบัฟมาเราก็ดีนายเรามีดีนายอยู่คุณจะวันเทิร์นผมไม่ได้ โอ้โห
ไม่เขาเป็นบาร์
เฮ้ยอันนี้กันได้อะ
อันนี้มันทำ damage หนึ่งแล้วมันก๊อปปี้มันขึ้นมือมันจะก๊อปปี้อีนั่นขึ้นมือ
อ๋อ พี่มันขึ้นมือ ก๊อปปี้ใครตัวนี้ไง
ไอ้น่ะเออ
ไอเนี่ยแหละ
ผมกลายเป็นสี่สาม
อ๋อ
ไวอัปเกรดแล้วนะ
เชียร์แล้ว
พี่ ตอนนี้พี่แพ้ไม่ได้
พี่แพ้คือพี่จบลงยาโอกไปเลยเพราะตอนนี้ต่อไปคือตาเราตาเราเราก็ลง
โยซูโอ
stun stun แม่งให้ตาย
โยซูโออีกกี่ครั้งอะอัปเกรดอะ
ทำ อีกเยอะ อีกสองครั้ง
สามเอ้ยอีกสอง
สองครั้งขอ stun สักสองใบ
เฮ้ยโอ้สวยพี่
นี่ไง
ว่าเดี๋ยวนะ
stun stun ตัว unit อื่นไหมเราค่อย stun ไวทีหลัง
ใช่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
สตันไอ้นี่ไงตายพอดี
อืม
damage สอง
เฮ้ยถ้า stun มันอัปเกรดทีหลังหรืออัปเกรดก่อน
อัปเกรดเลยอัปเกรดเลย
อัปเกรดอัปเกรดเลย
โอเค งั้นก็ต้องฆ่าไวแหละถ้าเดี๋ยวมันมันต่อย
ไม่ไม่อีกก่อน ถ้าถ้าเราใช้ใช่ป่ะมันจะ อัปเกรดแต่ยาโอะยังไม่ตียาโอะยังไม่ทำ
ไหนเนี่ยนะ
เออใช้ไปก่อนแล้วดูผลลัพธ์อนาคต
แต่ใช้ใส่วายอะ ไม่ตาย
ไม่ตายอะไร
ไม่ตายงั้นก็ต้องหกหนึ่ง
อืม
หกหนึ่ง
อย่างน้อยก็ให้โกโออัปเกรดอ่ะ หุยคุณกิติภูมิอัปเกรดตัวเองเป็นเริ่มเหลารักแล้วจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
เกรดทีหลัง มีจั่วอีกไหมก็ต้องตีโอ้โหแต่ถ้าตานะแต่เออวายตายอยู่ดีนี่หว่าเราจะฆ่าได้เลยนะเอ้ยเราอาจจะฆ่าวายได้เลยนะ
เราลงได้สองตัว มันมันต้องเอา
อืม
เอาแคนบ็อก
อ๋อ
มาดิ
โอเคลงแคนบ็อกก็โล่งใจละมานานมันก็ไม่เพิ่มละ
ถ้ามันไม่กำ
อืม เอ้า
อุ๊ย
ผมผมไอ้นี่นะผม
ฮะ
fast นะ
ฮะ
ผมงงนะ
ผมฟ้า
ผม quick นะ
ฮะ
กันผิดตัวหรือเปล่า
เขา เขาก็กลับเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอาเหลือ
หรือ
เอา
หนึ่งนะ
ไม่กันถ้าไม่
ผมมี
เดี๋ยวหนึ่ง
กันเหลือหนึ่งเองนะ
ผมมีมิกเต็กช็อตนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 พี่
ผมก็ fast
เ
เอ้ย
อยู่ดีอ่ะอ๋อเขาไม่ยอมเสียวาย
ออ ไม่ยอมเสียก็ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ลงมานี่ฮาเลยนะ
ลงมาคือแบบผมแบบอะ
มือ
ขอสตาร์ทขอสตัน
นี่ไง stun มาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยฟาสฟาสฟาส
เออได้ได้อยู่
ได้ได้อยู่
อ่า
เฮ้ยพี่ไอ
สตาร์ทไปเลยพี่
โอเย็นเก่งโก้งไปมัน
อุ้ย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 
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สั่นอะสั่นอะมีสั่นเล็กน้อย
อะไรอ่ะ buff
ดีนาย
stun กูก่อนเลย
ดีนาย
ดีนายปะ
ดีนายเฮ้ย
แต่เราก็ใช้นี่ได้อยู่ดีอะ
เออนั่นดิแล้ว
ใช้ได้อยู่ดี
ดีนาย
ก็ใช้ได้
ช่างมัน
ไม่คุ้มมันมานาหนึ่งเอง
ไร้ประโยชน์
ปล่อยมันไปปล่อยมันดีนายไป
เราเราใช้เทมเพลตก่อนเราค่อยดีนายไอ้การ์ดที่มันจะมายุ่งกับเรา
ลงก่อนปะ
เก็บ mana ไว้ก่อนไหมพี่เราต้องใช้เจ็ดเลยนะ
เก็บมานาไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้สวนใช่เราต้องเก็บไว้สวน
เรามีแค่เรามีแค่สิบเองนะ
เก็บไว้เผื่อดีนาย
อ๋อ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 โทษโทษโทษ
พี่เราผมไม่อยากเห็นภาพซ้ำว่ะ
ภาพจับเอ้า
เฮ้ย
อ่
แล้วจะสตันกูทำ
เอ้า
า
ไมอ่ะ อ่านี่ไง
อุ้ยโอ้ย
อ่า
มาละมาละมาละ
จบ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 
แล้วก็
มา
สตันวายใช่ไหม
ใช่
ดันวายแล้วก็เอาไปกันหน่อยเอาไปกันเอาสามสองไปกัน
เอ้ยนี่แหละ แพทแบ็กในอนาคตที่เรา
มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
พร้อมดีนายนะคะ
มีดีนายกูก็ดีนายมึงซ้ำอ่ะมาดิ
โอ้ยเย็นเก่งโก
ย่า
้
อ่าฮะ เอ้ยเอ้ยเลือดเหลือหนึ่งแคนบล็อกด้วย
แล้วก็เจอกูนี่เป็นอะไรน่ะสิบ
แล้วก็ลงแล้วก็
โอ
แล้วนะเนี่ย
ลงอันนี้
้
สิบสิบ
สิบสิบ
หูยมีสิบให้สิบมีสิบให้สิบ
น่ากลัวกว่ายาสูบก็ไอ้
อ้าวตัวอะไรหยองหน้าคุ้นๆนะเราอะหน้าตาคุ้นๆเลย
<laughs> ไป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 ไหนก็ไปไปมึงอะ ไปไหนก็ไปไปไอ้ขวานที่ต้องใช้แล้ว
อ้าวร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
โอ้โหใช้ทั้งหมดที่มีอยู่ในมือ ดูทุกคนแห่ง
อุ้ยโอ้ยเย็นเก่งโก้อีกสัก
เอายาโซเก็บ
แล้วแล้ว
ทีไหม
ให้หมดไหม
สตันอันนี้ให้แม่งตายไปเลยปะ
เอาจัดไปเลย
ช้ำใจให้มันช้ำใจเล่นให้มันช้ำใจเล่น
สนใจไปเลย กดยอมแพ้ไปซะ แนะนำให้กดยอมแพ้ไม่งั้นยังไงเราก็จะแพ้
ฮาแก
โอ้ยเย็นเก่งเก่ง
เออ อะเจ็บไหมล่ะจ๊ะกันไม่ได้ด้วยหนอกันไม่ได้ด้วยหนอเฟียซามะอุ๊ย
ไอจิ โอ้ยการ์ดแล้วการ์ดในมือเป็นอะไรเป็นไอ้ขวาน
โอ้ย เออลงไปเหอะลงไปเหอะ <laughs> ลงเลย
มา
เขายังยื้อได้อีกเทิร์นหนึ่งเหรอ
การในมือเป็นในนี่ไงบวกแต่ว่าไม่มีการให้ดิดแล้ว
เออ
เนี่ย
เขายื้อได้เขายังยื้อได้
ปับ ปับมามา
อ๋อ พี่ไอ้พี่ไอ้จะแพ้เธอนี้ก็ได้นะเขาอาจจะแบบมี
เขา เขาอาจจะเดสตินีดอเราขึ้นมา
ลงสี่ไป
นี่นี่พี่
ลงสี่ไปเออ
สักพักได้อ่ะไม่ได้โหย
เอาละครับไงครับอีกฝ่ายครับจะเดสตินีดอหรือไม่ครับ
ไม่ได้ เดตี้นี่
เหือคู่หูใบสุดท้ายของเขาอุ้ย
โอ้โหพี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วว่ะ
อุ้ย รอ
อุ้ยตีเลยหรอแสดงว่าอีกใบเนี่ย
อุ้ย ตีเลยเหรอ
สตัน
การ์ดเวทมนต์ใช่ไหมอะเราอ่ะนี่ยอมบวกหนึ่งด้วยยอมดิสการ์ดตัวเองด้วยเอาไม่ใช่
ตั้ง โอ้โหการดีรออะไร
อืม ก็มาดิขาก็มาดิขา คุณก็เหลือใบเนี้ยค่ะคุณจะกดยอมยังเหรอขอ
ไปเด็ดดิสตัวเองไปเอาลงลงลงแก้ขัดไหม
นะลงทำไม
ไม่ต้องลงละลงคอมแมวอะไรล่ะ
ก็ลงไปขู่ไง
ไม่เอาเรา เราให้เกียรติเขา
อ๋อ
ตีดิ
ใบซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใบ
เมื่อไหร่พี่กับน้องจะได้อยู่ในสนามรบเดียวกันวะ
ใบ
ผมอยากเห็นพี่กับน้องอยู่ในสนามเดียวกัน
พี่น้องเขาเรียกลงทีละคนนะถ้าน้องลงพี่ไม่ต้องลงถ้าพี่ลงน้องไม่ต้องลง
อ๋อแต่แต่ตอนนี้พี่ดีนะจั่วได้
พี่สาม
ยาโซสามใบเหรอ
พี่ได้น้องสาม
ตาที่หกครับทุกคน
ไม่ต้องรีคอ
จับมือแล้วไปด้วยกันนะครับจับก้นจับมือจับอะไรกันไว้นะครับ
ตาที่ห้าตาที่ห้า ทีมห้าทีมห้าอยู่ห้าอยู่
เส้นทางของ
มาครับ
NaKaMa ผู้ไม่เคยจับไอโอเนียกับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือพี่ซีดเอาของจริงอ่ะไอ้ที่โจทย์ได้ยาโอะอ่ะ
เน็กซัส เพราะพี่ไม่โอ้
เอ้ยมาแล้วว่ะ เดี๋ยวอ่ะเอาออก
ผมจะไม่พูดผมจะไม่บอกผมไม่พูด
อืมมันกลัวมันไม่มา
เรื่องของพี่ เรื่องของพี่
โกมันไม่มาใช่โอ้โกมันไม่มา
ถ้าพี่กลัวมันไม่มา
ผมเชื่อในดวงผม
ก็ปล่อย
พ่อมึงตาย
เพราะ
<laughs> เฮ้ย
จั่วยากอะไรกันวะกูเห็นสี่ใบ
ใครบอกลุนทล่าจั่วไม่เจอแชมเปี้ยนนี่ให้มาดูช่องผมนะครับผมครับ ไอ้ควาย
กูเชื่อเลยกูเชื่อเลยกูเชื่อเลย
ปี
ผมเลย
โอ้โห
ไปปีไป
อย่างเชื่อเลยว่ะผมเลยอย่างเชื่อเลยว่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยาจั่วก็ขึ้น
ผมเลยอย่างเชื่อเลยว่ะ
พอจั่ว มึงขึ้นมาติดติดเลย
กลัวกูหาไม่เจอหรอหรือไง
ถ้าเป็นถ้า ถ้าเป็นครูรอดอก็คือแบบสั่ง
ก็หาไม่เจอเฮ้ยโอ้พี่ไอ้ตันตันฟอร์จูนตันฟอร์จูนลงมามุมตันฟอร์จูน
ตีมันยิ่งเจ็บ
ในแชทแม่งขำกันใหญ่เลยวะ
ถ้า เอาไปลงมอนเทสเลยนะเอาลงมอนเทสเลย
ทรีแมน
กดผ่านไหมกดผ่านนะ
นะมอนเทส
สุดยอดคอนเทนต์นะครับมะเร็ง
ลีเจนด์ลูเทล่า สองตาติดแล้วนะ
ลงยาวลงยาวไป
ตาติดแล้วนะ
แม่งโคตรมะเร็งเลย
พี่ลงลงทิ้งลงขว้างไปเลยเชื่อผม
ลงนี้ลงคว้างไปเถอะ
คืออย่างน้อยพี่ก็มีสตันอีกอีก
เออพี่ก็ไม่สตาร์
อีกสี่ใบอยู่ในมือ
แม่งเอ้ยอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าอย่าอย่าบอกว่าโอไม่มาอีกมะเร็งมันเชื่อในตัวพี่ ตอนแรกไม่มาพอมานี่คือมากันหมด
รูนเทอร่านี่จะเป็นช็อกโกแลต
ใครเล่นวันฟออครับทันโทษเราตีได้หมดเลยนะเราควิกแอทแทกอะ
มายกมือ
ไม่
แมงแมงมุมต้องลงไหม
เก็บมะนาวไว้ก่อนก็ได้
ไม่ต้อง
อืมไม่ต้องก็ได้
เอ้ยลงไปก็ดีลงไปก็ดี
บังคับเหรอบังคับให้มันลงใช่ไหม
โอ้ อืมมันเลยคุณหกมันเลยคุณสาม
เขาคิดอะไรอยู่
เขากันเขากันไม่รับได้ไง
ไม่เขาไม่อยากโดน damage ไงมันก็ต้องประกันมาวะ
เขาไม่อยาก
เจ็บนะเว้ยเนี่ยเจ็ด damage เนี่ย
เอาสี่หนึ่งเอาสี่หนึ่งกันสามสามชัวร์
ใช่สี่หนึ่งต้องกันสามสามเพื่อ
ถ้าไม่กันสามสามก็กันสามอย่างน้อยก็ได้ค่ะ
คือรอบเนี้ยเขาต้องกันเพื่อที่จะเอาไอเนี่ย
เอาหมีใหญ่
ไอหมีอ้าว
เฮ้ยเขาจะเล่นสเกลว่ะ
เฮ้ย
เขายอมที่เขาเขายอมเพื่อที่จะเล่นสเกลว่ะ
แต่เราให้ไหม
แต่เรามีสตันเพียบเลยนะ
แต่เรา slow ไง อ้าวนี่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 
ไม่พี่เทมเพสมันฟาสไง
โอ้ย
อ๋อเหรอเอาใช้ Tempest เลยเหรอเก็บยาโอไว้บ้าง
<laughs> เก็บไว้หนึ่งใบ
อ้า วลงมาอย่างนี้
อ่า
เอาไงลงแมงมุมไป
stun ใครอะ stun ฟอร์จูนเหรอ
ลงแมงมุมแมงมุมแมงมุมไป
ส
อ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เอาแมงมุมสตันฟอร์จูนก่อนไหมล่ะ
ไม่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  เออสตันไอสี่หนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าสี่หนึ่งตีอะฟอร์จูนมันได้สกิลด้วยไง
อ๋อใช่ฟอร์จูนมันจะเห็นเห็นเพื่อนตี
อ๋อเออว่ะ
เออ
ได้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 
จงปลุกมะเร็งในตัวท่าน
เขาไม่กล้าลงฟอร์จูนเพราะ
ใช่
ลงลงก็
ว่ามีห้าสาม
ลงไปก็ตายเออ
ตายอะ ลงก็เอาแมงมุมตีอะ
ใช่
อะไร
เดี๋ยวนะอะไร
อุ้ยคลิป
อุ้ยชาเลนเจอร์ชาเลน
challenge
Challenger ทุกตัวว่ะ
เจอร์จะออก
เขาชาเอาเอา C C challenge ยาสูอ่า
อุ้ย stun ดิ
นี่ไง
stun stun ช่วยโอ
Steel Tempest เลยเหรอ
stun
หรือว่าไม่ต้องช่วยโอดีกว่ายาสูโอเต็มมือเราเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ไม่เออช่วยสักช่วยสักตัว
ช่วยไปช่วยยาโอนั่นแหละ ตัวนี้ต้องเก็บไว้แล้วเผื่อยาโอตาย
เออ stun คนนั้นแหละ เออ
อุ้ย
นี่ยาโอกระโดดฟัน
มีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งที่ต้องฆ่าแน่นอนฟอร์จูนต้องรีบฆ่า
เฮ้ยลากมาตีได้นะเนี่ยไอตัวนั้นอะ
เออเดี๋ยว เออว่ะลากมาตีได้
อ๋อเนี่ยเหรอ
แล้วมันลงตัวอะไรอีกเราก็ใช้ห้า stun ไปเลย เรา stun ได้สอง
อะไรอ่ะ
ห้าไม่พอ
ครั้งนะเนี่ย
เอ้ยไม่เก็บไปใช้ยาสูบตัวนี้ตายไม่มียาโอแล้วนะ
ไม่ก็มันอยู่ในเด็กไง
นั่นดิ เดี๋ยวมันจบไม่ขึ้น
จั่วการ์ดแปดใบ
อ้าวเหรอมันเข้าไปในเด็กแล้วเหรอ
เดี๋ยวลงไม่ได้ ลงไม่ได้ลงลงในนั่น
อ๋ออ๋อลงแล้ว ก็ตันไอ้นี่ดิ
เออ
ยาโอจะแปลงร่างยังเนี่ย ยัง
ยัง
ครับ
เดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวแล้วก็มีแบบ
แค่แน่เลือดเหลือสี่ลงได้แล้ว
แบบนี้นะแดเรียนน้อยใจหมดเลย
เลือดเหลือสี่ลงได้แล้วนี่
อัน
ถ้ามันกันมันก็ตายก่อน ถูกไหมเอ้ยมันสตันไม่ไหวฮะ
ใช่ ลงหมดเลยลงหมดเลยลงหมดเลย
ดาเลียสไม่ต้องมามึงอะตัว
อะไรอ่ะ
option เสริม
แดเรียนน้อยใจหมดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
เขาเรียกตัวตัวคู่
แล้ว
จบหมดนี้คือ
สาม
draft deck ยาโอมาเล่นแล้ว
เฮ้ยคุณต้องมีคู่ อวดอีกสองคนเนี่ย
แต่มันก็สนุกอยู่นะยาโอผมเคยเจออยู่นะ ผมเล่นไอ้โคลิน่า control เจอยาโอสู้ไม่ได้เลยอะน่ารำคาญมากเลย
สตัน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 
ตันอยู่นั่นแหละเดี๋ยวตันเดี๋ยวรีคออะไรก็ไม่รู้ไม่ให้เหมือนไม่ให้กูเล่นอะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้ลุงลุงตามหลานมาแล้ว
อุ้ย
ควีนควีนควีน
อุ้ยคุยว่ะ
ควินว่ะ ฟอร์จูนไปเขายังมีควินอยู่
เออลงลุงก่อน
ลุงอัปเกรดไอ้นี่กันนะ
เออ
เอาไปสเกลอ่ะนั่นเนี่ยลงส
สเกลลากลากตีมาด้วย
นี่ไงมันตีเลือด
แล้วก็เทมเพส
เออเออแล้วก็เทมเพสแล้วก็สตัน
เทมเพสยาโอแปลงร่างเนี่ย
พี่ลงสามสองแล้วสตันสตันไอไอตัวผู้หญิงดิ
เนี่ยนะ
เออ
นอนอะไรโอแปลงร่างอะนะเลือดมันเพิ่มป่ะแปลงร่างอะ
เดี๋ยว เริ่มเพิ่มเริ่มเพิ่มหนึ่ง
ตันไม่ได้
ไอ้นี่ดิไอ้นี่ดิไอไอเนี่ยเออ
อ๋อ อ๋อแล้วกะฆ่ามันอะนะฆ่าได้เหรอ
เออไม่
ฆ่าควีนได้ด้วยนะเนี่ย
กาสตันกาสตันไม่ให้ไอ้นี่ลงแล้วเพิ่ม damage ให้กับไอ้ตัวสามสองเป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าพี่พี่เข้าใจ feel แล้วว่าเกอร์พูดถึงอะไรเพราะว่าเวลาลงรอบหน้ามันจะเป็น
อืม
fearsome แล้วบวกหนึ่งหนึ่ง
ใช่
ใช่มันจะน่า
แล้วแล้วอันนี้เราได้ค่าควินด้วย
อืม
คุ้มจัดเลย
มันจะน่า
ไป
สามสมองเวฟหนึ่ง
<laughs> ตอนแรกจัดมะเร็งไว้ดูเล่นจะเอาไปเล่นจริงแหละ
ใช่เขา
<laughs> เฮ้ยอันนี้มันคือมันต่างคนมันต่างสูตร
มันมีอยู่นะ deck deck ยาโสในเว็บอะลองไปหาดูครับ
มีอยู่มีอยู่ อยู่บีเทียแล้วบีเทีย
เอาลงไปบีแล้วเหรอ
บีเทียเลยเหรอ
อุ้ยเขา
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บวกว่ะเขาฆ่าโอเราอะ เอาแต่โอก็เด้งขึ้นมือนี่ไง
เออเรา อ้าวเรา
สตัน
เออเราก็ตันดิ
เอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เราก็ตันดิมันไอไอนั่นตายหาไปเลยเราเสียทรัพยากรอย่างฟรีฟรีหนึ่งตัว ยาโอะไงยาโอะตัวที่อยู่บนสนามตาย
เราเราก็เราก็ summon ลงได้อยู่ดีเนี่ยโอค่าไล่สี่เนี่ยเรามี mana สี่เราจะ Steel Tempest เพื่ออะไรวะ
เพื่อให้ยาโอะอีกหนึ่งตัวกลับเข้าในเน็กแล้วไอยาโอะที่บนสนามจะได้รอดอืม
อ่าถ้ากดปุ๊บ
อ่ะดูดูไพ่เออ
เราฆ่าได้ก่อน
นี่เท่ากับเรามียาโอใน
ดีกว่าเยอะ
deck อีกสามใบเลยเหรอ
เอออีกสองใบคุ้มกว่าเยอะ
แต่มันจะได้ขึ้นไหม
โอเคโอเคโอเค ถ้าผมไม่มียาโอขึ้นมือนะคุณไทเกอร์
ทำไมต้องขึ้นกับน้องพี่นะ
ผมจะโบ๊ะหน้าคุณ
นี่ยาวอัปเกรดด้วยใช่โยริได้อีกเนี่ยดูดูดูให้โยฆ่านั่นต่อได้
ปับ เออ
บอกแล้ว
ชนะเลยเนี่ย
ดีกว่า
ชนะดิพี่
เออ
เพราะว่าเอา
ตีเลย
เออเออพอดีพอดีเลย
โยเอาไม่ชนะว่ะวิ
พอดีพอดี
วิ
บอกแล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วอีก
โอ้โห ใครเป็นไร
นี่ไงหก damage ชนะแล้ว
เอ
เออชนะพอดี
อตีมาสิแจ๊
วิอะไรอ่ะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยิงหนึ่งยิงหนึ่ง
random damage ก็กูก็ชนะอยู่ดีนี่หว่า
ยิงหนึ่ง damage ยิง
โอ้โหปั๊ม เอาใจแก
เอ้า ไม่ตายด้วย
มันหนึ่ง damage
โคตรกากเลยลงกูถึก
เหมือนเขาแบบไม่มีอะไรทำแล้วยิงแม่งมันไส้ผมเชื่อในดวงของผม
มา ก็ปล่อย
พ่อมึงตาย
โอ้
<laughs> เฮ้ยโอ้โห